สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเรียนกับครูสุในหัวข้อเรื่อง การแสดงวิธีการแก้ปัญหา และจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในบทนี้คือ หนึ่ง แสดงวิธีการแก้ปัญหา และ สอง แก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ อะอะก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกัน เดี๋ยวเรามาสำรวจความรู้ก่อนเรียนกันก่อนเลยดีกว่านะคะ แบบสำรวจความรู้ก่อนเรียนจะอยู่ในหนังสือ รายวิชาเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ ข้อที่หนึ่ง ถ้าเราโยนเหรียญหนึ่งเหรียญให้ตกลงที่พื้น เหรียญจะออกเป็นหน้าใดได้บ้าง คำตอบที่เป็นไปได้จะมีกี่คำตอบกันนะคะ ได้คำตอบในใจกันบ้างหรือยังเอ่ย ครูจะเฉลยแล้วนะคะ คำตอบที่ได้นั้นก็คือ หัวกับก้อยนั่นเอง ความเป็นไปได้จะมีเพียงแค่สองคำตอบเท่านั้นนะคะ และข้อที่สอง ถ้าเรามีประตูอยู่สองประตู โป้งและก้อยซ่อนตัวอยู่ในด้านในคนละประตู ถ้าต้องการทายว่าใครซ่อนตัวอยู่ที่ประตูใด นักเรียนคิดว่าคำตอบที่เป็นไปได้จะมีกี่แบบ และอะไรบ้างเอ่ย ได้คำตอบในใจกันบ้างหรือยังเอ่ย ครูจะเฉลยแล้วนะคะ คำตอบที่ได้คือประตูละสองแบบ ในประตูที่หนึ่งสามารถที่จะเป็นโป้ง หรือว่าก้อยก็ได้นะคะ และประตูที่สองก็เช่นเดียวกัน สามารถที่จะเป็นโป้ง หรือก้อยก็ได้ และเนื้อหาบทเรียนของเราในวันนี้คือเรื่องการแสดงวิธีการแก้ปัญหาอยู่ในหนังสือรายวิชาพื้นฐาน วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ซึ่งในส่วนนั้นในเทอมที่แล้วนักเรียนได้มีการเรียนรู้กันไปบ้างแล้วนะคะ งั้นเรามาทบทวนความรู้บทเรียนกันดีกว่านะคะ โป้งและก้อยช่วยกันเก็บตุ๊กตาไดโนเสาร์เข้าตู้ แต่แล้วก็หยิบของชิ้นนี้ออกมาแล้วถามแม่ว่า มันคืออะไรคะคุณแม่ คุณแม่จึงได้บอกกับลูกว่า มันคือคทาที่ได้จากการแข่งขันไตรกีฬานั่นเอง และการแข่งขันไตรกีฬาของเราก็จะมีอยู่สามอย่างคือ ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน และวิ่งนั่นเอง แต่โป้งดันทำคทาหล่นพื้น ทำให้แท่งไฟหลุดออกมาเป็นสามส่วน โป้งจึงรับผิดชอบโดยการพยายามที่จะต่อคทาให้ถูกต้อง แต่ทำหลายวิธีแล้วแต่ยังไม่มีวิธีไหนที่ถูกสักที แถมยังทำซ้ำเดิมอีกด้วยในบางครั้ง คุณแม่เลยบอกว่า เราลองมาคิดอย่างเป็นระบบกันดูไหม เรามาแยกประเภทของคทากันก่อนนะคะ สิ่งแรกที่ต้องมีเลยคือด้ามจับของคทานั่นเอง และแบ่งออกเป็นสามท่อนคือ ท่อนลายจุด ท่อนลายแถบ และท่อนสีเทานั่นเองค่ะ อย่างแรก เราเริ่มต้นด้วยท่อนแรกของคทา ด้วยสีที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ และมาถึงท่อนที่สองของคทากันนะคะ เรามาตัดท่อนแรกที่เราใช้ไปก่อนเลย คือท่อนลายจุด เราจึงเหลือแค่ท่อนลายแถบและท่อนสีเทานั่นเอง สงสัยใช่ไหมคะ ว่าทำไมเราถึงต้องตัดอันที่ใช้แล้วในท่อนแรกออกไป เพราะเราไม่สามารถที่จะใช้ท่อนแรกมาต่อเป็นท่อนที่สองได้ เนื่องจากคทาแบ่งออกเป็นสามท่อนแล้ว เราจะต้องใช้ชิ้นส่วนทั้งหมดให้ครบนะคะ ถึงจะประกอบคทาได้สำเร็จ ท่อนที่สองของเราจึงเป็น ท่อนลายแถบและท่อนสีเทานะคะ และท่อนสุดท้ายที่เหลือคือท่อนสีเทาและท่อนลายแถบนั่นเอง เท่านี้เราก็ต่อคทาครบทั้งสามท่อนแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นวิธีที่หนึ่งและวิธีที่สองนั่นเอง แต่เอ๊ะมันยังไม่เสร็จนี่คะ งั้นเราไปพิจารณาวิธีเริ่มต้นด้วยท่อนลายแถบและท่อนสีเทากันเลยนะคะ ถัดมาเราเริ่มต้นด้วยท่อนลายแถบไปแล้ว ก็จะเหลือแค่ท่อนลายจุดและท่อนสีเทานำมาวางต่อได้เลยค่ะ เอ๊ะ วางลงไปแล้วเหลือท่อนสีอะไรอีกนะคะ ใช่ค่ะ เหลือท่อนสีเทาและท่อนลายจุดนั่นเอง เราก็จะได้เป็นวิธีที่สามและวิธีที่สี่นะคะ แต่ก็ยังทำไม่เสร็จอยู่ดี เหลือท่อนสีเทาที่เรายังไม่ได้พิจารณาอีก งั้นเรามาพิจารณาให้ครบด้วยกันนะคะ เราวางท่อนสีเทาไปแล้ว จึงตัดออก จึงเหลือแค่ท่อนลายจุดและท่อนลายแถบนั่นเอง นำมาวางต่อเป็นท่อนที่สองได้เลยนะคะ และท่อนที่เหลือนั่นก็คือลายทางและลายจุด นำมาวางต่อเลยนะคะ ก็จะได้วิธีที่ห้าและก็วิธีที่หกนั่นเอง เย่เย่ทำครบหมดแล้วทั้งหกวิธี คทาสามท่อนต่อกันได้หกวิธีนั่นเอง โป้งเลยอาสาที่จะตอบทุกวิธี ถ้าอันไหนถูกคทาจะเรืองแสงขึ้นมานั่นเอง และคทาที่เรืองแสงคือวิธีที่ห้านั่นเอง แสดงว่าเป็นอันที่โป้งต่อถูกนะคะ รูปแบบที่นักเรียนเห็นตอนที่เราแสดงวิธีการต่อคทา คือรูปแบบของแผนภาพต้นไม้ Tree Diagram นั่นเอง ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้แสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้ของผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดในลักษณะของรูปภาพ การเขียนแผนภาพต้นไม้จะเริ่มจากจุดทางซ้ายมือเสมอ และแตกกิ่งออกไปตามความเป็นไปได้ที่สามารถเกิดขึ้นได้ในแต่ละทางเลือกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันแก้โจทย์ปัญหา หยิบลูกบอลสองลูกจากถุงกันดีกว่านะคะ หยิบลูกบอลสองลูกจากถุงใบหนึ่ง ลูกบอลมีสีเขียว สีแดง และสีส้มอย่างละลูก เขาสามารถหยิบลูกบอลได้ทั้งหมดกี่แบบ ถ้ากำหนดให้หยิบทีละลูก และไม่ใส่คืนถุงเดิมนะคะ เรามาเริ่มทำพร้อมๆกันเลยนะคะ เมื่อหยิบลูกบอลครั้งแรกจากถุงกระดาษ เราสามารถที่จะหยิบได้สีเขียว สีแดง หรือสีส้มก็เป็นไปได้นะคะ แต่เมื่อเราหยิบครั้งแรกมาเป็นสีเขียวแล้ว โอกาสที่เราจะหยิบลูกบอลลูกที่สองจึงมีแค่สีแดงและก็สีส้มนะคะ แต่ถ้าครั้งแรกเราหยิบลูกบอลได้สีแดง โอกาสที่เราจะหยิบได้ลูกบอลลูกที่สองก็จะมีแค่สีเขียวและก็สีส้มค่ะ และในอันสุดท้าย รอบแรกถ้าเราหยิบได้สีส้ม โอกาสที่เราจะหยิบลูกบอลลูกที่สองก็จะมีแค่สีเขียวและก็สีแดงค่ะ สงสัยใช่ไหมคะ ว่าทำไมโอกาสครั้งที่สองที่เราหยิบถึงไม่ซ้ำสีเดิม เพราะว่าในโจทย์ปัญหาของเรา เขาบอกว่าไม่ใส่คืนถุงเดิมนะคะ คำตอบที่เราได้ก็คือ เราสามารถหยิบลูกบอลได้หกแบบด้วยกันนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ ตอบเหมือนครูกันใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ยังไม่จบกันนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาแก้โจทย์ปัญหาอีกข้อหนึ่งกันดีกว่านะคะ แก้โจทย์ปัญหา สุ่มหยิบตุ๊กตาค่ะ โจทย์ของเรามีอยู่ว่า สุ่มหยิบตุ๊กตาสองชนิด สามครั้ง เมื่อหยิบตุ๊กตาออกมาแล้ว สามารถที่จะใส่คืนลงไปในกล่องได้ เหตุการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้น จะมีทั้งหมดกี่เหตุการณ์กันนะคะ เมื่อเราสุ่มหยิบตุ๊กตาในครั้งแรก เราจะได้ตุ๊กตาหมี หรือตุ๊กตาปลาหมึก ก็เป็นไปได้นะคะ มาถึงการสุ่มหยิบในครั้งที่สองนะคะ ครั้งแรกเราสุ่มหยิบได้ตุ๊กตาหมีไปแล้ว ครั้งที่สองเราก็สามารถที่จะสุ่มหยิบได้ตุ๊กตาหมี หรือตุ๊กตาปลาหมึกได้เหมือนกันค่ะ และในครั้งแรกที่เราสุ่มหยิบได้ตุ๊กตาปลาหมึก ครั้งที่สองที่เราจะสุ่มหยิบ เราก็สามารถที่จะได้ตุ๊กตาหมี และตุ๊กตาปลาหมึกเหมือนกันนะคะ และมาถึงการสุ่มหยิบครั้งที่สาม เราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะหยิบได้ตุ๊กตาหมีและตุ๊กตาปลาหมึกค่ะ และในครั้งที่สองที่เราสุ่มหยิบได้ตุ๊กตาปลาหมึกไปแล้วนั่นเอง มาถึงครั้งที่สามเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้ตุ๊กตาหมีและตุ๊กตาปลาหมึกค่ะ และในครั้งที่สองที่เราสุ่มหยิบได้ตุ๊กตาหมีไปนั้น ครั้งที่สามเมื่อเราสุ่มหยิบ เราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะได้ตุ๊กตาหมีและตุ๊กตาปลาหมึกค่ะ มาถึงการสุ่มในข้อสุดท้าย ครั้งที่สองที่เราสุ่มหยิบตุ๊กตาปลาหมึกไปแล้วนั้น ครั้งที่สามเมื่อเราสุ่มหยิบเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้ตุ๊กตาหมีแล้วก็ตุ๊กตาปลาหมึก เช่นเดียวกับในทุกๆครั้งที่เราสุ่มหยิบนะคะ เด็กๆคงสงสัยว่าทำไมทุกครั้งที่เราสุ่มถึงมีแค่ตุ๊กตาหมีและตุ๊กตาปลาหมึกใช่ไหมคะ เพราะว่าในกล่องสุ่มของเรานั้นมีตุ๊กตาเพียงแค่สองชนิดเท่านั้นเอง และยังสามารถที่จะหยิบขึ้นมาแล้วใส่ลงกล่องได้เหมือนเดิมนะคะ เอ๊ะ เด็กๆพอจะรู้คำตอบของข้อนี้กันหรือยังคะ ว่าเหตุการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้นจะมีทั้งหมดกี่เหตุการณ์กันนะคะ ใช่ค่ะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจะมีทั้งหมด แปด เหตุการณ์นั่นเอง และบทสรุปของบทเรียน การแสดงวิธีการแก้ปัญหา คือการที่เราวางแผนอย่างเป็นระบบ จะช่วยแก้ปัญหาได้ง่ายมากขึ้น และประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ จบบทเรียนกันแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ